สวัสดีเด็กๆชั้นป .ห้า ทุกคนค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะเราจะมาเรียนคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระภิกษุสงฆ์คำและคำสุภาพนะคะ ซึ่งใช้กับสุภาพชนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถใช้คำราชาศัพท์กับพระสงฆ์และสุภาพชนได้อย่างถูกต้อง คำราชาศัพท์จะแบ่งการใช้กับบุคคลห้าระดับนะคะ คือ หนึ่ง พระมหากษัตริย์ สอง พระบรมวงศานุวงศ์ สาม พระสงฆ์ สี่ ข้าราชการผู้ใหญ่ และ ห้า สุภาพชนค่ะ เราจะมาเรียนคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระภิกษุสงฆ์ก่อนนะคะ เครื่องนุ่งห่มของพระสงฆ์นะคะ สังฆาติคือผ้าพาดบ่า ประคตอกคือผ้าคาดอก ถ้าเป็นประคตเอวคือผ้าที่เอาไว้คาดเอวนะคะ จีวรคือผ้าห่มที่คู่กับสบง สบงหมายถึงผ้านุ่งค่ะ เทศนาคือการสั่งสอนธรรมะ อาสนะหมายถึงที่นั่ง ตาลปัตรก็คือพัดที่มีด้ามยาวๆนะคะ ธรรมาสน์ก็คือที่นั่งสำหรับแสดงธรรมค่ะ บิณฑบาตหมายถึงการรับอาหารที่มีคนนำมาถวาย บาตรก็คือภาชนะที่ใช้ในการรับอาหาร ประเคนหมายถึงการยกของถวายพระนะคะ ปานะหรือน้ำปานะหมายถึงเครื่องดื่มนะคะ เพราะว่าหลังเที่ยงวันนี้นะคะ พระสงฆ์จะไม่ฉันอาหาร ก็จะดื่มเฉพาะเครื่องดื่มหรือว่าน้ำปานะนะคะ ข้างล่างเป็นยารักษาโรคนะคะ ยารักษาโรคเรียกว่าคิลานะเภสัชหมายถึงยาของพระสงฆ์ค่ะ อัฐบริขารหมายถึงของใช้แปดอย่างที่จำเป็นสำหรับพระสงฆ์นะคะ ได้แก่บาตรผ้าสังฆาติ เข็มเย็บผ้า มีดโกน ผ้าจีวรและผ้าสบง ประคตเอว เป็นต้นนะคะ คำว่าปัจจัย หมายถึงเงินค่ะ วิหารคือสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา กุฏิหมายถึงที่อยู่ของพระสงฆ์นะคะ กุฏิอาจจะมีรูปแบบแตกต่างกัน ซึ่งขึ้นอยู่กับงบประมาณของแต่ละวัดนะคะ บางวัดมีงบประมาณน้อย กุฏิก็จะเป็นกุฏิหลังน้อย แต่บางวัดที่มีญาติโยมมีเงิน ที่มีญาติโยมที่ร่ำรวยนะคะ กุฏิก็อาจจะเป็นตึกคอนโดมิเนียมก็ได้นะคะ ทำวัดหมายถึงสวดมนต์นะคะ พระสงฆ์จะทำวัดเช้าและทำวัดเย็นนะคะ จำวัดหมายถึงนอน สรงน้ำหมายถึงอาบน้ำ กลด กลดหมายถึงร่มอันใหญ่ๆนะคะ สำหรับพระธุดงค์ในร่มนั้นก็จะมี จะมีมุ้งอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นพระสงฆ์สามารถที่จะนั่งปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิหรือจำวัดในกลดนั้นได้เลยนะคะ คำต่อไปค่ะ อาตมา หมายถึงฉัน เป็นคำที่พระเรียกตัวเองนะคะ โยม หมายถึงเธอหรือคุณ เป็นคำที่พระใช้เรียกพวกเราค่ะ นิมนต์ หมายถึงเชิญ หมายถึงเราเชิญพระนะคะ อย่างเช่น นิมนต์ นิมนต์รับบาตรค่ะ หลวงพ่อ เป็นต้นนะคะ เจริญพร หมายถึงสวัสดี อันนี้พระจะสวัสดีเรานะคะ สาธุ หมายถึงดีแล้วนะคะ สาธุเนี่ยพระสงฆ์พูดก็ได้ หรือเราจะพูดก็ได้หลังจากที่เราฟัง ฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะ อาราธนา หมายถึงการขอเชิญหรือการอ้อนวอนขอ ขอให้พระทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะ อย่างเช่น อาราธนานิมนต์เจ้าค่ะ หมายความว่า ขอเชิญเจ้าค่ะ คือจะเป็นคำที่ เป็นคำเชิญที่ดูสุภาพมากขึ้นนะคะ ต่อไปคำว่ามรณภาพ หมายถึงตายนะคะ อาพาธหมายถึงป่วย ฉันภัตตาหาร หมายถึงกินอาหาร ทีนี้เป็นคำสำคัญนะคะ ถวายอดิเรก ถวายอดิเรกเนี่ยเป็น เป็นบท เป็นบทกล่าวลานะคะ ที่พระสงฆ์จะกล่าวลากษัตริย์ ตอนที่กษัตริย์มาทำพิธีอะไรต่างๆ แล้วก่อนที่กษัตริย์ พระมหากษัตริย์จะกลับนะคะ พระสงฆ์ก็จะถวายอดิเรกนะคะ หมายถึงถวายพระพรลานั่นแหละค่ะ ต่อไปนี้เป็นคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับสุภาพชน ซึ่งเป็นคำสุภาพนะคะ ผลอุลิศหมายถึงแตงโม ผักสามหาวหมายถึงผักตบชวา ผักทอดยอดหมายถึงผักบุ้ง ผักรู้นอนหมายถึงผักกระเฉด ถั่วเพาะหมายถึงถั่วงอก ดอกมัลลิกา หมายถึงดอกมะลิ ดอกขจร หมายถึงดอกสลิด นักเรียนรู้จักผักสลิดไหมคะ ผักสลิดเนี่ยคำสุภาพจะเรียกว่าผักขจรนะคะ ต่อไปกล้วยกละหรือกล้วยเปลือกบาง หมายถึงกล้วยไข่ นารีจำศีล หมายถึงกล้วยบวชชี ขนมบัวสาว หมายถึงขนมเทียนค่ะ ปลายาว หมายถึงปลาไหล ปลามัจฉะ หมายถึงปลาร้านะคะ ปลาร้านักเรียนรู้จักไหมคะ ปลาร้าก็คือปลาที่เขาเอาไปหมักเกลือ หมักไว้นานๆนะคะ เขาจะเอามาใส่แกงนะคะ ทางภาคเหนือทางภาคอีสานของเราจะกินปลาร้ากันเป็นส่วนใหญ่นะคะ ต่อไปไม้ตีพริก หมายถึงสากกระเบือหรือสากครกนั่นเองค่ะ คำว่าถึงแก่กรรม หมายถึงตายค่ะ คำว่าถึงแก่อสัญกรรมก็หมายถึงตายนะคะ แต่ใช้แตกต่างกัน คำว่าถึงแก่กรรมใช้กับสามัญชนทั่วไปค่ะ ชาวบ้านทั่วไปเลย แต่คำว่าถึงแก่อสัญกรรม หมายถึงตายใช้กับข้าราชการผู้ใหญ่ อย่างเช่น นายกรัฐมนตรี เป็นต้นค่ะ รับประทานหมายถึงกิน เครื่องใช้หมายถึงของใช้ บริโภคก็หมายถึงกินนะคะ ต่อไปมูลสัตว์หมายถึงขี้ของสัตว์ อย่างเช่น มูลไก่ก็หมายถึงขี้ไก่นะคะ อุทกภัยหมายถึงภัยที่เกิดจากน้ำท่วม อัคคีภัยหมายถึงภัยที่เกิดจากไฟไหม้นะคะ วาตภัยหมายถึงภัยที่เกิดจากลมพัดหรือว่าพายุกระหน่ำนะคะ อาเจียนหมายถึงอ้วกนะคะ คำว่ามูล มูลสุกร ก็แปลว่าขี้หมูนะคะ นักเรียนรู้จักคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระสงฆ์และคำสุภาพแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกภาษาไทยหน้า ยี่สิบเก้า ถึงหน้า สามสิบเอ็ด นะคะ วันนี้แบบฝึกจะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเรียนคำราชาศัพท์ครบแล้วนะคะ อย่าลืมทำแบบทดสอบตัวชี้วัดด้วยนะคะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำแบบฝึกในหนังสือเรียนแล้ว อย่าลืมทำแบบประเมินตัวชี้วัดนะคะ จากลิงก์ของ Live Worksheet เรื่องคำราชาศัพท์ที่คุณครูส่งให้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ